สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรเลขวิ่งบนนะคะ เป็นวิ่งบน ระยะสั้นนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 8 งวด อาจารย์จะอ่านสูตรให้ฟังก่อนนะคะ ในตัวสูตรจะใช้หมื่นคูณด้วย3บวกพันคูณ2บวก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างร้อยครั้งที่1บวกกับ10ครั้งที่1แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่2คูณด้วย6ร้อยครั้งที่3คูณ2หน่วยครั้งที่3คูณ2แล้วบวก8คงที่มีค่าเท่ากับ x คราวนี้ก็ได้ตัวเดียวเลยนะคะ ลอง ตัวเดียวเลย อาจารย์จะเริ่มคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก894นะคะ ตัวเลขที่เราจะคำนวณกันจะ เป็นตัวเดียวนะคะ ก็อยู่ตัวด้านหน้านี่แหละ เดี๋ยวเริ่มก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดใบตรวจก่อนงวดที่ออก894ใช่ไหม894 894ก็ตรงนี้ อาจารย์จะย้อนไป1งวดใช้งวดที่ออก377ข้างล่างออก50แล้วก็ตามคำสั่งสูตรค่อนข้างยาวหน่อยค่ะมาคำนวณด้วยกันเลย ตัวแรกเลยหมื่น สี่ 32 พัน พันก็เลข7 2 14 10บนเลข7 10ล่างหน่วยล่าง50ร้อยครั้งที่1 2 10ครั้งที่1 6หน่วยครั้งที่2 3 2 3 6นะคะเป็น18ร้อยครั้งที่3 6 2 12หน่วยครั้งที่3 2 2เป็น4แล้วก็8คงที่ เราต้องนำเลข8นะคะมาบวกทุกงวดเลย เสร็จเรียบร้อยเราทำการบวกกันเลยนะคะ2กับ6 2กับ4เป็น6 6กับ7เป็น13เป็น8เป็น10 6กับ4เป็น10 8กับ2เป็น10หมดแล้วเหลือเลข8ตัวนี้ยกมาเลย8นี่ค่ะได้ตัวนี้นะคะเลข8ตัวเดียว อันนี้คือตัวเดียวนะ สีน้ำเงินเนี่ย แถวนี้ ตัวหน้าเนี่ยนะ อันนี้เรามาดูแนวทางของ สูตรสองสูตรนะเป็นสูตรเด่นบน พวกเลขวิ่งเศรษฐีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ สองสูตรนะที่อาจารย์จับชนให้ก็จะชนกันที่เลข4ขอใส่เป็นสีเหลืองนะเลข4นะ มันจะได้ทั้งหมดตัวนี้เลข8นะ ตัวนี้เลข4นี่ได้2ตัวเลย8แล้วก็4เดี๋ยวพยายาม ช้าๆหน่อยนะเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีผิดนะแบบนี้นะคะจะได้แนวทางของตัวนี้หลักร้อยนะถ้าเป็นสีนี่ก็จะเป็น ร้อยแล้วก็มีหน่วยด้วย ร้อยหน่วยนะคะสีเขียวใส่ให้ต่อมา งวดที่2เปิดมา8 9 4 หมื่น 1คูณ3ได้3,000 8 2 16 10บน9 10ล่าง5หน่วยล่าง4ร้อยครั้งที่1 1 10ครั้งที่1 3หน่วยครั้งที่2 0คูณ6ได้0ร้อยครั้งที่3 7 2 14ร้อยครั้งที่3 7 2 14แล้วก็หน่วยครั้งที่3 1คูณ2ได้2และ8คงที่3 6เป็น9 9 2เป็น18 18บวกตัวนี้แล้วกันไป20 5 4 1นี่ก็เป็น10หมดไปนะคะเหลือ3กับ4เป็น7 0ไม่มีค่า7กับ8ก็เป็น15ได้5นะคะตัวนี้ได้5บวกมาแล้วได้ที่เลข5ตัวนี้นะ ส่วนสูตร ที่อาจารย์จับชน2สูตรเด่นบนนั้นมันจะชนกันที่เลขตัวเดียวนะเลขที่ชนนะเลข3นะที่สวยๆ3นี่ค่ะ อันนี้คือแนวทางของสีเหลืองนะ นั้นตัวหนังสือที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็อยู่ที่หน่วย ได้2ตัว ต่อมานะคะ5 6 3เนาะหมื่น 5 3เป็น15 1,000 7 2 14 10บน6 10ล่าง3หน่วยล่าง2ร้อยที่1 5 10ครั้งที่1 9หน่วยครั้งที่2 7 6 42ใส่2ไว้6 4 2เป็น8 7 2เป็น14แล้วก็8คงที่10 2กับ3เป็น5 5กับ5เป็น10 5กับ9เป็น14 4กับ4เป็น8 8กับ8เป็น16 2กับ8เป็น10เต็มนะคะได้เลข6ได้ร้อยนะไอตัวสีเขียวๆนี้ได้ที่เลข8นะคะ ใส่สีเหลืองไว้8ก็อยู่ในแนวทางของหลัก10อันนี้นะสีเขียวนะ10 โอเค ต่อมางวดที่ 4งวดที่ออก687 16,000 3เป็น18 1,009 2 18 10บน8 10ล่าง3หน่วยล่าง6ร้อยให้1 6 10ครั้งที่1 3หน่วยครั้งที่2 0คูณ6ได้0ร้อยครั้งที่3 1คูณ2ได้2หน่วยครั้งที่3 0คูณ2ได้2ทำการบวกกัน8 1 8 8 2 16 3 8 24 4 8 32 35 35เป็น38 8เป็นกับ3เป็น11 1กับ6เป็น7 7กับ6ก็เป็น อาจารย์บวกไงเนี่ย6 6 3 18 19 20 21เป็น7เป็น10 6กับ2เป็น8งงแล้วเนี่ย หมื่น 6 3 18 1,009 2 18 10บน8 10ล่าง3 6ร้อยให้1 6หน่วยครั้งที่2 0 6 10ครั้งที่1 3ร้อยครั้งที่10ครั้งที่1 3หน่วยครั้งที่2 0คูณ6ก็ได้0ร้อยที่3 1คูณ2ได้2หน่วยครั้งที่3 0คูณ0คูณ2ก็ต้องได้0 3 8 24 4เป็น7เป็น10 6 2 12ถูกแล้วเนาะ6 2 12 3 8 24 4 4กับ6เป็น10อันนี้เป็น9 10 11 12ถูกแล้วนะได้เลข2นะคะ หาตั้งนานเนาะ3 8 24 25 26 27 7กับ6เป็น13เป็น9เป็น12ถูกแล้วอันนี้2กับ8เป็น10มันเต็มได้เลข2ปวดหัวปวดหัว2นะ อันนี้ก็ได้2เหมือนกันเพราะฉะนั้นแบ่งไปเลยเนาะ เอาเป็น2ตัวหนึ่ง แล้วก็2ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน110ไปแล้วนะ ต่อมาเนาะ สูตรค่อนข้างยาวนะคะต้องค่อยๆคิดนะ2 2 7 2 2 7แล้วก็16,000 6 3 18 1,000 6 2 12 10บน2 10ล่าง8หน่วยล่าง5ร้อยครั้งที่1 4 10ครั้งที่1 1หน่วยครั้งที่2 4 6 24ร้อยที่3 4 2 8หน่วยที่3 4 2 8แล้วก็8คงที่8 1 8 8 2 16 3 8 24เป็น8เป็น9เป็น13 3ก็5เป็น8ได้8เลยเนาะได้เลข8นะคะเพราะอันนี้เป็น10อันนี้เป็น10 เลข8นะ อาจารย์ใส่ไปตัวนึงแล้วเลข8ว่าตัวนี้ก็ได้นะ แล้วว่าตัวเนี้ย ชนที่เลข3นะคะ ชนที่เลข3สีเขียวๆเนี่ย3นะ ต่อไปเนาะ งวดที่6งวดที่6ก็คือ388 11,000คูณ3ได้3 1,3 2 6 10บน8 10ล่าง0หน่วยล่าง6ร้อยครั้งที่1 8 10ครั้งที่1 2หน่วยครั้งที่2 6 6 6 36ร้อยที่3 1คูณ2ได้2หน่วยครั้งที่3 7 2เป็น14แล้ว8คงที่2กับ8หมดไป6กับ4หมดไป8กับ2หมดไป6กับ6เป็น12 2กับ8เป็น10 0ไม่มีค่าเหลือเลข3ตัวนี้นะคะยกมาเลยได้3สูตรอันเนี้ยที่ชนกันก็ชนที่เลข3เพราะฉะนั้น เอาเป็นสีส้มนะที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ได้เลข3ส่วนอันนี้ก็3เหมือนกัน ชนนะคะ มาที่ตัวชนเลย ขยับไปเป็นงวดที่7เปิดมาที่309 15,000 3เป็น15 1,001คูณ2ได้2 10บน0 10ล่าง8หน่วยล่าง7ร้อยครั้งที่1 1 10ครั้งที่1 0หน่วยครั้งที่2 1คูณ6ได้6ร้อยครั้งที่3 9 2เป็น18หน่วยครั้งที่3 5 2 10ทำการบวกกัน2กับ5นี่เป็น7 7 2เป็น14เป็น15 5กับ8เป็น13 3กับ6เป็น9 9กับ8เป็น17 7กับ8เป็น15ได้เลข5ออกมา3 5 2ส่วนไอ้ตัวสีเขียวๆเนี่ยได้ที่เลข3นะ3ก็จะได้คู่โต๊ดเลยนะ นี่แหละ ต่อมานะ ขยับตรงนี้เลยตรงที่ออก3 5 3 5 2 15,000 3เป็น15 1,092 18 10บน5 10ล่าง2หน่วยล่าง0 10ร้อยครั้งที่1 3 10ครั้งที่1 4หน่วยที่2 4 6เป็น24ร้อยที่3 3 2 6 7 2เป็น14อันนี้คือหน่วยครั้งที่3นะแล้วก็คูณกับ2เป็น14แล้ว8คงที่5กับ5เป็น10 2กับ8เป็น10 6กับ4เป็น10 8กับ4เป็น12เป็น6เป็น9ได้เลข9นะสูตรไม่มีค่า ออก392ตรงเนี้ยที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย ได้เลข2เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่หน่วยนี่นะ ฝั่งนี้นะได้10ใช่ไหมแต่อันเนี้ยตัวเขียวๆนี่ได้100 อันนี้เลขเดียวกันชนที่100อันนี้ได้หน่วย โอเคเนาะสีเหลืองนะ อันนี้มาคำนวณงวดนี้เลย งวดที่9 หมื่น 0คูณ3ได้0 1,000 7 2 14 10บน9 10ล่าง0หน่วยล่าง6ร้อยครั้งที่1 2 10ครั้งที่1 4หน่วยครั้งที่2 7 6 42ใส่2ไว้2 2เป็น4 9 2เป็น18แล้วก็8คงที่8 1 8 8 2 16 6กับ4เป็น10หมดไป4กับ6นี่เป็น10หมดไป2 2เป็น4 4กับ4เป็น8 0ไม่มีค่า8กับ9ก็เป็น17นะคะได้เลข7ในสูตรที่เรากำลังเรียนอยู่นี่ ตัว7เนี่ยจะตามจริงก็จะไม่มีอยู่ ในครบนะเป็นบางสูตรนะบางสูตรก็มีบางสูตรก็ไม่มีแต่ถ้าเป็นครบ2ตัวบนเลข7นี้จะมีนะคะ7ตัวนี้มีแล้วก็ แล้วแต่คนชอบนะว่าใครจะตามที่สูตรไหน ส่วนตรงนี้อาจารย์ตามแน่นอนเพราะว่างวดนี้อาจารย์จะให้วิ่งไปที่ตัว4นี่แหละอย่างเลขวิ่งตัวเดียวอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ให้เพราะว่ากลัวมันหลุดนะคะท่านผู้ชม กลัวมันจะหลุดแต่ถ้ามันมาล่ะเราจะทำยังไงใช่ไหม เราก็ได้คู่แล้วเนี่ย7 4อาจารย์เคยจับแบบนี้นะ9กับ4ไว้หรือใครจะชอบแบบ4 7 9ก็ได้แล้วแต่คนนะเดี๋ยวอาจารย์จะลองจับให้ดูเนาะ อาจารย์คิดว่าเลข7เนี่ยน่าจะอยู่แนวทางของหลัก10ถ้ามานะ แบบนี้นะฝากช่อง Me De Channel ด้วย เราเคยจับไว้ใน3ตัวต่างๆนะจากหลากหลายสูตรนะจะมี4 7 6นะถ้ามีเลข7กับเลข4คู่นี้ ก็คือคู่หน้านี่แหละ อันนี้7ตัวนี้อาจารย์จะให้ไว้ที่10เพราะมันมีสูตรตัวเดียวที่เป็นเลข7หลัก10มีนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นแนวทางของเลข7ส่วนครบ2ตัวบนมันไม่มีแนวทางของเลข4อาจารย์จะเอาเลข4ไว้หลักร้อยมันจะเป็นคู่ข้างหน้านี่ นี่ค่ะ ใครจะเอา4กับ7นี้ไปรูดทั้งหมด10ชุดเลยก็ได้นะ จะเอาไปรูดเลยก็ได้คู่4 7เนี่ย ทีนี้อาจารย์จับให้จะมีสวยๆน่าจะเป็น4 7 6 4 7 1 4 7 2 4 7 8ที่เคยให้ไปในโค้งสุดท้ายนะ แล้วก็ ถ้าเป็นคู่โต๊ะทั้งสองคู่เลขแรกอาจารย์จะให้ทางเลขที่เป็นเลข9ใช่ไหมแล้วก็เลข4เนี่ยตัวนี้แหละก็คือตัวเดียวกันใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็น7ก็เป็น7 4หรือใครจะฟันแบบขอชุดเดียวเลยคือ4 7 9นี่ก็ได้บางครั้งเล่นก็ไม่ต้องสนแต้มก็ได้นะคะท่านผู้ชมบางครั้งแต้มหลุดเราก็จะนั่นไปนะคะเนี่ยอาจารย์เนี่ยเห็นเลข9เนี่ยซึ่งเป็นทางเลขคือชอบเลยนะคะแล้วก็เลข4ตัวนี้กับเลข4ตัวนี้จะมาจากสูตรนี้แหละตัวเดียวกัน แต่เลข 7 ตัวนี้จะมาจากตรงนี้นะคะ ที่เราคำนวณได้เพราะฉะนั้นมันจะมีเลข 7 เลข 4 เลข 9 นะคะ ตามนี้แล้วก็มี 4 7 9 เท่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึง อันนี้คือ 10 บนแบบตัวเดียวนะ อันนี้คือเลข 8 นะคะ นี่ค่ะ เลข 2 เลข 8 เลข 0 เลข 5 แล้วก็เลข 9 นะคะ ตัวนี้คือเลข 7 ถ้าอยู่ที่หลัก 10 นะ ตำแหน่งนี้หลัก 10 ตัวนี้เลย 10 บนนะคะ เลข 7 ก็มาชนกับตัวนี้ที่เป็นเลข 7 โอกาสเลข 7 ก็มีเลข 9 ก็สวย แต่เลข 4 นี่ชอบเลยนะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ท่านผู้ชมลองไปจับดูนะ ใครจะใช้คู่ 74 แล้วก็ลูด หรือว่าใครจะใช้คู่ 94 ลูดก็ได้ หรือใครจะเล่นชุดเดียวคือ 479 นี่ก็ได้ อาจารย์ทำมาฝากให้ถ้าเป็นธรรมทานเฉยๆนะคะ มีโอกาสเข้ามีโอกาสไม่เข้าพอๆกันนั่นแหละเนาะ ถ้าเข้าก็โอเคนะคะ สูตรก็ค่อนข้างยากนะคะ อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะไปต่อ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ อาจารย์จะสะสมไว้นะคะ ท่านผู้ชมที่จะร่วมทำบุญนะคะ อาจารย์จะนำไปถวายให้กับ พระอาจารย์นะคะ หรือหลวงพ่อนะคะ วัดป่าพุทธยานนะคะ อยู่จังหวัดสระบุรีบ้านอาจารย์เลยนะคะ ใครอยากร่วมทำบุญก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ